อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพจคุณของคุณ DM หรือว่าคุณดาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่ช่วงนี้ อันนี้เหรียญที่เขาสร้างนะครับ ปีหกสี่หกห้าหลวงปู่โต๊ะ DM เป็นผู้จัดสร้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสตะนะครับ ผมได้ประมูลมาช่วงนั้นราคาค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะครับ แพงเอาเรื่องอยู่ จองทีเหรียญละประมาณต่ำๆก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้นะครับ ไม่ต้องส่องไม่ส่องนะครับ อันนี้ รูปแบบแบบไม่ต้องส่องนะครับ เป็นเนื้อสตะ เลขโค้ดสามสามเก้าน่าจะใช่นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อสตะนะครับ บารมีหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันนะครับ นี่ครับ หน้าหลวงพ่อโต๊ะคมชัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับ ติ่งหูมีขีดตรงติ่งหู ถ้าหันหน้าเข้าหาตัวจะอยู่ทางขวานะครับ แต่ถ้าหันหน้าออกตัวจะเป็นทางซ้ายนะครับ นี่ครับ ติ่ง ติ่งหูมีขีดชัดเจนนะครับ รอยเส้น อ่ารอยเส้นพระเป็นเหมือนปกตินะครับ เหมือนเหรียญทั่วไป อันนี้เป็นเหรียญสตะนะครับ เป็นเหรียญสตะ นี่นะครับ เป็นเนื้อสตะนะครับ อันนี้ลงยาจีวรสีเหลือง ลงยาจีวรสวยสดนะครับ ไม่มีสีเกิน นี่นะครับ ไม่มีสีเกินออกมานะครับ นอกนอกจีวร ใบหน้าหลวงโต๊ะคมชัดนะครับ นี่นะครับ ลายเส้นสวยสดนะครับ ติ่งหูดังด้านนี้มีมีรอยขีดเส้นนะครับ จะจะเป็นขีดที่ว่าสวนสวนออกมาจากรอยไอเส้นพื้นเหรียญนะครับ อันนี้เส้นพื้นเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูครับ มีเส้นสวนออกมานะครับสำหรับผมผมเรียกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้นะครับ ว่าเรียกยังไง เล็กๆน้อยๆครับ สังเกตดูดีๆครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นะครับเหรียญรุ่นสักครู่นะครับ นี่ครับตอกโค้ดยันหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับเหรียญรุ่นสังเกตดูนะครับตำหนิอยู่จะอยู่ช่วง ตัวหนังสือจะอยู่กับตัวหนังสือครับหลวงปู่โต๊ะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงไม้เอกมีขีดนะครับ คำว่าปู่มีขีดอยู่นะครับ ตรงไม้เอก อันนี้สองห้าหกห้าไม่มีขีดนะครับตัวหนังสือคมชัดเจนสวยสดงดงาม เลขโค้ดสามสามเก้านะครับอันนี้ ด้านนี้มีเขียน ตอกด้วยสอเสือนะครับ เป็นเนื้อสตะสอเสือ เขียนเป็นตัวย่อนะครับอันนี้ คนเล่นพระเขาจะรู้กันอยู่นะครับว่าเป็นตัว ตัวอักษรย่อ สอเสือ นี่ครับลายเส้นคมชัดนะครับของคุณดา DM นะครับ สร้างหลวงปู่โต๊ะนะครับพระเครื่อง อ่าขอบเหรียญผมไม่สามารถให้ดูได้นะครับ มาเป็นถุงอย่างนี้นะครับ พระสวยไม่สวยอยู่ที่การดูแลของแต่ละบุคคลนะครับ คนเล่นพระแต่ละบุคคลนะครับ อืมอะไรเอ่ย นี่นะครับ ลายเส้นเป็นแบบนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับอันนี้ นี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะของคุณ DM นะครับ นี่นะครับผมประมูลมาอีกทีนะครับอันนี้ ผมสู้ราคาช่วงตอนที่ว่าพระออกมาใหม่ๆผมสู้ไม่ไหวนะครับ มีทั้งเป็นรายการจองและรายการลุ้นนะครับอันนี้นี่นะครับด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะครับ DM หลวงปู่โต๊ะ นี่นะครับด้านหน้า มีเขียนชื่อให้จัดสร้างโดย DM หลวงปู่โต๊ะหรือว่าคุณดานะครับอันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ